สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกันไปได้เสาร์ของมือวันที่ยี่สิบเก้าค่ะเดือนกันยายนนะคะพี่น้องค่ะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องเมื่อนี้นะคะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมารับชมรับฟังแนวทางความฝันของเบิ่งแล้วรวยนี่แหละค่ะพี่น้องคะอ่าแอดฝัน มื้อเช้านี้ช่วงประมาณตีห้านะคะพี่น้องคะ อืมช่วงประมาณตีห้านี่แหละพี่น้อง เอาความฝันของเบิ่งแล้วรวยกะเดี๋ยวอ่ากะมีประมาณนี้นะคะพี่น้องคะจีบอกสุว่างฝัน ฝันว่าอ่าแม่ของเบิ่งแล้วรวยนี่แหละเรา แต่งของเสียผ้าใส่กระเป๋าเดินทางกระเป๋าเดินทางออกเป็นออกสีน้ำตาล อ่าสีครีมครีม ครีมครีมออกน้ำตาลนิดหน่อยบ่น้ำตาลหลายนะคะพี่น้องคะอ่าแล้วเป็นกระเป๋าเดินทางเนาะพี่น้องที่กระเป๋าลาก ฮะนะพี่น้องคะเออรู้สึกว่าสิอยู่หม่องสนามบินหรือหยังก็บ่รู้อะประมาณนั้นว่าแต่ว่าเราคือจังเราสิเดินทางไปไสก็บ่รู้กันนะคะแล้วก็มีเสื้อสูท สีน้ำ สีน้ำตาลออกสีครีมๆนี่ล่ะพี่น้องเออเสื้อสูท ระว่างใส่กระเป๋าเดินทางไว้ แต่ในความฝันเนี่ยบ่เห็นแม่ของเมืองแล้วรวยนะคะพี่น้องคะรู้แต่ว่าเป็นเล่าสิเดินทางว่าสั่นพี่น้องเออก็แค่นั้นที่ฝันนะคะพี่น้องแล้ววันนี้ ก็เห็นเป็นตัวเลข ตัวเลข ขึ้นมานะคะเป็นสามคู่สามตัวสามคู่เป็นตัวเลขสีน้ำเงิน เขียนปากกาเมจิกสีน้ำเงินคือแอดเคยเขียนเออคืออ่าคือแอดเขียนลงให้พ่อพี่น้องเบิ่งนั่นแหละพี่น้องเวลาสรุปแนวทางเนาะสิมีตัวเลขของเบิ่งแล้วรวยหลัก เป็นปากกาเมจิกสีน้ำเงินเนี่ยพี่น้องมันขึ้นมาสามคู่ นะคะพี่น้องคะสามคู่เนาะอันนี้แอดก็บ่รู้ว่ามันสิมาหรือบ่มานะพี่น้องคลิปนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพี่น้องคะขึ้นมาแปดห้าแปด แปดสามแปดกับแปดหนึ่งศูนย์ ตีห้ากว่าๆนี่แหละพี่น้อง แอดก็ย่านแอดลืมเนาะแอดก็เลยอ่าลุกขึ้นมาเขียนไว้หานะพี่น้องคะ แอดก็เลยอ่าลุกขึ้นมาเขียนไว้แปดห้าแปด แปดสามแปดกับแปดหนึ่งศูนย์พี่น้อง เออฝันได้ซ้ำนั่นนะคะพี่น้องคะฝันหน่อยๆนึงดิพี่น้องอืมแต่ว่าสิเว้าให้มันแปดนาทีนั่นแหละพี่น้องคะอันนี้เป็นฝันโค้งสุดท้ายหรือใดก็บ่รู้เนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเที่ยฝันอีกคืนวันที่สามสิบเป็นเช้าของมื้อวันที่หนึ่งถ้าฝันอีกเนาะแอดก็สิมาเว้าสู่ พ่อแม่พี่น้องเฮาฟังอีกนะคะพี่น้องคะอ่างวดนี้แอดฝันสองเที่ย ต่องวด ก็ฝันเที่ยนึงแล้วนะคะแล้วก็มื้อคืน อ่ามื้อเช้านี้ช่วงตีห้าก็ฝันเที่ยนึงเนาะแอดสิพาพาพี่น้องมาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องอันนี้ย้ำอีกรอบนึงนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลพ่อแม่พี่น้องคะบ่ได้รับประกันว่ามันสิมาหรือบ่มาแต่ว่าเบิ่งด้วยฝันได้แบบนี้ก็เลยนำมาเว้าสู่กันฟังแบบนี้นะคะพี่น้องคะ เอาพี่น้องแอดกับฝันยังสิล่ะพี่น้องแปดห้าแปด แปดสามแปดกับแปดหนึ่งศูนย์นะคะพี่น้องคะเป็นตัว สีน้ำเงินแบบนี้เลยนะคะพี่น้องเป็นตัวสีน้ำเงินแบบนี้เลยแปดห้าแปด แปดสามแปด แปดหนึ่งศูนย์เด้อค่ะพี่น้องอันนี้คือฝันมื้อเช้านี้ตอนตีห้า นะคะพี่น้องคะอันนี้แอดฝันต้องงวดนะคะอ่าตัวที่ฝันได้เนี่ย ตัวที่ฝันได้เนี่ยก็คือสองแปดนะคะอันนี้คือต่องวดเนาะแอดก็เลยกันเอาไว้พี่น้อง แปดกับสามตัวเดียวกันห้ากับสองตัวเดียวกันแอดก็เลยกันไว้ตัวที่ฝันได้ก็คือสองแปดนะคะพี่น้องคะก็เลยกันไว้เป็นสองสามห้าแปดกับห้าสามเพราะว่างวดที่ผ่านมานี่เบิ่งแล้วรวยฝันได้ห้าสาม ในใจเจ้าของนี่คิดอยู่แล้วว่าสามกับแปดตัวเดียวกันแต่ว่าบ่ได้เขียนลงเขียนลงให้พ่อพี่น้องเม็ดเดียวก็คือห้าสาม มันก็เลยเข้าห้าแปดซะนี่พี่น้องงวดนี้แอดก็ได้จำเลยพี่น้องสองเอ่อ แปดกับสามตัวเดียวกันห้ากับสองตัวเดียวกันแอดก็เลยกันไว้ให้ นะคะก็เลยได้มาอันนี้โค้งแรกสองแปด สองสาม ห้าแปด ห้าสาม นะคะ อ่าแล้วก็มื้อคืนนี้เนาะก็ได้ตัวนี้ละพี่น้องแปดห้าแปด แปดสามแปดแล้วก็แปดหนึ่งศูนย์นะคะพี่น้องคะเอาพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่าฝันตีห้ามื้อเช้านี้ก็เลยลุกขึ้นมาเขียนไว้ซันนี่พี่น้องตีห้าที่จริงแล้วมันก็แจ้งแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่ทันได้แจ้งค่ะแจ้งนิดหน่อยล่ะพี่น้องเอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอนะคะ นี่ล่ะพี่น้องคะอ่าฝันประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ น่าสิเป็นโค้งสุดท้ายแล้วล่ะ พี่น้องหรือว่าถ้าคืนวันที่สามสิบเอ็ดฝันอีกเสาร์วันที่หนึ่งไอซิมาเว้าสู่ฟังเด้อค่ะพี่น้องเด้ออันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะพี่น้องคะก็เลยนำมาเว้าสู่พ่อพี่น้องเขาฟังในเสาร์นี้นะคะเพราะว่าไอซิออกไปถ่ายคลิปเนาะพี่น้องแอดก็เลยอืมเว้าสู่พ่อพี่น้องเขาฟังซะก่อนนะคะพี่น้องคะเอามื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบเก้าแล้วนะคะพี่น้องอ่าพ่อพี่น้องท่านใดนะคะอยากให้เบิ่งแล้วรวยติดตามแนวทางของผู้ใดคอมเมนต์เข้ามานะคะพี่น้องคะส่วนแนวทางของคุณตาทองสุขมืออื่น วันที่สามสิบนะคะแอดสิโทรไปหาคุณตาอีกเทื่อนึงว่าคุณตาเล่า เพิ่มเติมหรือว่าเปลี่ยนแปลงตัวใดบ่งวดที่ผ่านมาเนี่ยคุณตา เราย้ำแปดกับหก แปดกับหกซึ่งงวดที่ผ่านมานี่เป็นเลขดับ โค้งสุดท้าย คุณตาแล้วก็มาย้ำแปดกับหกตัวเก่ามันก็มาอีหลีพี่น้องเออสี่หกกับห้าแปด เป็นเลขดับแต่ว่ามาได้งวดนี้ อ่าแอดไปหาคุณตาวังหนึ่งหันเนาะพี่น้องเนาะ เล่ากะมีตัวดับอยู่สี่ตัวมีสามห้าแปดเก้า สามห้าแปดเก้าเป็นเลขดับแต่ว่าคุณตาเล่ากะ ให้ระวังแปดกับเก้าดิพี่น้องอืมให้ระวังแปดกับเก้าเลขดับอาจสิมาได้คือจังงวดเบิ่งหนึ่งหันเนาะพี่น้อง ดับหกกับแปดมาทั้งสองเลยพี่น้องงวดนี้คุณตาเล่า ว่าให้ระวังแปดกับเก้าสันดิพี่น้องแล้วแต่ว่ามื้ออื่นเนี่ยแอดสิโทรไปถามคุณตาอีกเทื่อนึงว่าเราเปลี่ยนแปลงบ่ เราสิเน้นตัวใด ตัวระวังแปดกับเก้านี้ยังระวังอยู่บ่หรือว่าจังไดพี่น้องถ้าติดตามเบิ่งมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาแล้วบ่ทันได้กดติดตามกดติดตามเอาไว้กดไลค์กดแชร์พร้อมพี่น้องสิได้บ่พลาดกับแนวทางที่เบิ่งแล้วรวยได้หามาฝากมาตอน พ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนพี่น้องกดกระดิ่งอ่ากดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาอ่าทั้งหมดเอาไว้ด้วยนะคะพี่น้องคะกดติดตามซื่อๆบางเที่ยยามแอดลงคลิปเนี่ยระบบบ่แจ้งไปหาพ่อพี่น้องพ่อพี่น้องสิพลาดที่พี่น้องกดติดตามกด กระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มื้อนี้เบิ่งอ่าแนวทางของเบิ่งแล้วรวยมีเพียงซ้ำนี้พี่น้องคะ เออฝันหน่อยๆจังซี่ล่ะพี่น้องฝันหน่อยๆเนาะแต่ว่าจำได้อยู่นะคะ แต่ว่าก็บ่ได้รับประกันที่ว่ามันสิออกหรือว่ามันสิบ่ออกพี่น้องงวดที่ผ่านมานี่แอด ให้ห้าสามพี่น้องแอดก็ยังโอ้ยเสียใจอยู่งวดที่ผ่านมานี่รู้ทั้งรู้ในใจเจ้าของอยู่ว่าสามกับแปดตัวเดียวกันยังบ่เขียนให้พ่อพี่น้องนี่แหมพี่น้องคะมื้อนี้แอดก็เลยเขียนเลย เออฝันได้สองแปดก็เลยกันไว้ทั้งสามคู่เลยทั้งสองสามห้าแปดกับห้าสามล่ะพี่น้อง กะ บ่รู้ว่ามันสิมาหรือว่ามันสิบ่มาเด้อพี่น้องเด้อ เออฝันได้จังสี่ก็เลยนำมาเว้าสู่กันฟังจังสี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ อ่ามื้อนี้วันที่ยี่สิบเก้าแล้วมื้อนี้มีข้ามโค้งพร้อมนะคะแอดก็สิติดตามให้คือเก่าแนวทางของปู่คำแปดสี่สามแอดก็สิติดตามให้เพราะว่าแนวทางของปู่คำแปดสี่สามข้ามโค้งอ่ามื้อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย ในโค้งสุดท้าย ช่วงประมาณบ่ายๆประมาณสี่โมงบ่ายสี่โมงหาอ่าช่วงบ่ายสาม สี่โมงนี่ล่ะปู่เราโทรมาว่า เราบอกว่าอยากรวยยกช่องบ่ว่าซั่นได้ยินเสียงกระซิบแล้วเด้ว่าซั่นพี่น้องแนวทางของปู่แล้วก็เข้า แนวทางของปู่แล้วก็เข้าตรงๆเลยหกเก้า ปู่แล้วให้หกเก้ากับหกแปดมันออกหกเก้ากับห้าแปดพี่น้องหั่นละมื้อนี้อาจสิติดตามให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของปู่คำ แปดสี่สามน่าสิเป็นช่วงบ่ายเพราะว่าปู่แล้วสิ อ่ามัก ฝันช่วงนั้นว่าคนมากระซิบบอกอหย่างประมาณนั้นนะคะพี่น้องคะแล้วก็อาจารย์อื่นๆ อ่าแอดก็สิติดตามให้นั่นละพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาพี่น้องคะเดี๋ยวเบิ่งแล้วรวยสิติดตามให้เด้อค่ะเด้อเอาคลิปนี้ก็มีประมาณนี้พี่น้องคะสำหรับแนวทางของเบิ่งแล้วรวยค่ะพี่น้องคะเน้นย้ำอีกรอบนึงอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลบ่ได้รับประกันว่ามันสิมาหรือว่ามันสิบ่มาเนาะแต่ว่าเบิ่งแล้วรวยฝันได้จังซี่ถ้าเทียมมันมา ถ้าบ่ได้บอกก็สิเสียดายซั่นนี่ค่ะพี่น้องคะก็เลยนำมาเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อถ้าเว้าบ่ม่วนบ่หยังก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอามื้อนี้นะคะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พบกันใหม่กับแอนในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ